โอเค สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง MHub V.4 นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Tales of Gaia เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย วันนี้ เดี๋ยวพาไปล่าบอสก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ทุบไข่โชว์นะครับ ผมมีตั๋ว พอดีมันมีกิจกรรมตรุษจีนนะครับ ก็มีกิจกรรมทุบไข่กันสา รางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นเทพตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่ เป็นรถซิ่งนะครับ อันนี้เป็นประดับหลังเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ของก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมมีตั๋วทั้งหมด ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ บวกกับที่มีอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ตั๋วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกดต้นไม้ต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวไปล่าบอสก่อนนะครับ เดี๋ยว <laughs> ที่อ่าช่องเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ล่าบอสกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงแดนบอสเลยแล้วกันนะครับ เอ่อผมเห็นมันมีเกมมันนั่นเปิดใหม่อะเปิดช่วงมกราที่ผ่านมาไอเบดอะไรนะ เบด เบดอะไรวะ เบดโมบายบ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ เบดเบดอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำไม่ได้ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลอง นั่งเล่นดูนะครับ ไม่ไม่เชิง cast นะ เชิงแบบนั่งเล่นตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ ลองดูลองดู ก็เล่นทั้งโลฮานเล่นทั้ง Tales of Gaia แล้วก็ลองเล่นเบดโมบายดูนะครับ มันมันชื่อเบดโมบายป่ะหรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้นะครับ ผมเห็นมันผ่านอะ แต่เขาแต่แบบ พอไปอ่านดาวเขาบอกว่ามันเกมมันอะไรมันบั๊กบ่อยอะไรไม่รู้ ผมก็แบบ ก็เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันนะครับ เบรดเบรดเบรดแป๊บหนึ่งนะผมหาดูแป๊บ อ่าเบดโมบายมันชื่อว่าเกมเกมว่าเบดโมบายเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครลองเล่นแล้วรีวิวให้ผมฟังหน่อยนะครับ ว่าสนุกไหมนะครับ เห็นบอกว่ามันไม่ค่อยรองรับโทรศัพท์รุ่น ไม่ค่อยมันไม่ค่อยไม่มันไม่ใช่รุ่นดิ มันไม่ค่อยรองรับโทรศัพท์เลยอะ แบบ เห็นหลายคนบ่นในเพจบ้างในอ่าใน Play Store บ้างอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่เข้าเกมเลยนะครับ เล่นเข้าเกมเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมว่างๆก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ยังอ่าปวดกระบาลกับเรื่องงานเรื่องอันนี้อยู่นะครับ เฮ้ยโดนอะไรวะ ผมโดนอะไรวะ โดน skill มั้ง มองไม่เห็น โอเคช่างมันครับ เมื่อวานนี้เห็นในกลุ่มโหปีกสี่ปีกห้า drop แล้วทำไมฉันไม่ drop กับเขาวะ บ้าเอ้ย เซ็ง เราล่ามันก็ได้เกิดใครดูนะผมล่ามาตั้งแต่นู้นตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับล่าไปสี่ปีกห้านะครับ มีคนแนะนำว่าพี่ลองไปตีสองหกศูนย์ดูตีบอสสองสองหกศูนย์แต่วันนี้จะไปลองตีดูนะครับ จะลองไปตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับที่มาคอมเมนต์ <coughs> อ่าเบสโมบายผมอาจจะเล่นคืนนี้เลยก็ได้เนาะ อาจจะเล่นคืนนี้เลยก็ได้อาจจะเล่น cast คืนนี้เลยไม่เชิง cast นะครับไม่เชิง cast แบบภาคเออเป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจไม่เชิง cast นะผมอาจแบบเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับพูดไม่ค่อยเก่งไอ้เรื่อง cast เกมอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งภาษานะอืม ประมาณเนี้ย ใครที่เล่นโลฮานเอ็มอยู่ก็ <laughs> เป็นไงบ้างครับผมรู้สึกว่าพอผมเวลหกสิบผมเริ่มตันละ <laughs> เริ่มต้องแบบว่าไปเล่นต้องกลับไปเล่นไอ้ตัวเด็ก ต้องกลับไปเล่นตัวเด็กใหม่หาของมาทำใหม่อีกโอ้ผมแบบโอ้ แต่ผมตั้งของขายทิ้งไว้ก็เยอะอยู่นะ ตอนแรกไปเดินตามไปเดินตามไปเดินตามช่องช่องหนึ่งเขาบอกว่าไม่ต้องเติมอย่างง้นอย่างเงี้ยโอ้เราเดินเดินตามพักหนึ่งพอไปถึงคลิปกลางๆมันช่วงเวลเจ็ดสิบหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบมันบอกว่า <laughs> เขาบอกว่า ก็มาถึงตอนตอนนี้ก็ผมก็ลงทุนเติมไปนะครับประมาณห้าร้อยบาทแน่ผมก็บอก <laughs> แล้วผมบอกว่ากูไม่ไม่เติมโทรแล้วมาเติมมาช่วงท้ายพี่อย่างเงี้ยไม่บอกตอนแรกกูจะเติม โทร <coughs> เราอุตส่าห์เล่นตามเขาโทร เซ็งเลยนะครับ พอมันหกสิบหกเว้ยหกสิบอะมันเริ่มแบบ ช้าละช้าบ้างตันมั่งอะไรมั่งอะไรประมาณนี้ครับมันแบบ นะ ระบบทำของอะมันต้องลงทุนนิดนึงนะครับเกมระบบทำของอะ มันจะออกมาแนวนี้อยู่แล้วครับเกมเกมประมาณนั้นนะโลหะเนาะใครที่เคยเล่น พี ซี มาก็จะเข้าใจนะครับว่ามัน อ่าเป็นยังไงนะครับสำหรับโลหะ <coughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้สองดาวเลยนะครับ <coughs> เมื่อสักครู่เราไปหวดบอสไอ้นี่มาบอสชั้นสามนะครับ ผมไปหวดมาก็เฮ้ยผมก็ยังว่าเอ้าทำไมกูหวดไววะมันนึกว่าผมไม่ไหวครับ อ๋อผมทำอันนี้มาครับเทพจุติได้ตาเทพตัวนี้มาเนาะ อ่าอันนี้ เอ้ยไม่ใช่อันนี้อ่าเห็นไหมบัฟคีนะครับ เนี่ยเป็นแค่บัฟคีเป็นบัฟที่ผมรอคอยมานานแสนนานนานแสนนานนานแสนนานนะครับคือแบบ <laughs> กว่ามันจะมาน่ะนานมากเลยนะครับบัฟคีอ่ะ เพราะว่าผมสามารถได้ได้แต่ฮิตกับหลบนะครับ ผมก็เลยเอาน้องมาออกรบนะครับลองดูว่าจะโหดไหม โอเคก็ตามเท่าที่เห็นนะครับว่า ถ้าช่องเราไม่เกลือแสดงว่าคุณมาผิดช่องนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปผมอยู่ว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปผมอยู่แล้วแบบ drop ของสองดาวอ่าสีแดงสีส้มเยอะๆอย่างเงี้ยคุณมาผิดช่องครับ คุณต้อง ไป search ช่องใหม่ <laughs> เชื่อผม คุณมาผิดช่องนะครับ เชื่อผม คุณลองกลับไป search ช่องใหม่ดูอาจจะแบบเอ้ยมาผิดช่องบอกว่าช่องเอ็มครับมันต้องเกลือๆดิเออ ถ้าเกิดคุณมาดูว่าเอ้ยช่องนี้ของออกบ่อยจังว่าอะไรเงี้ยดีใจด้วยพี่คุณอาจจะอยู่ผิดช่องก็ได้นะครับลองลองดูดีๆนะลองเช็คดีๆนะว่ามาผิดช่องหรือเปล่า <laughs> ว่าช่องผมไม่มีคำว่าที่จะ drop ของดีๆนะครับ เกินล้วนนะครับ โอเคก็มาตามเพื่อนๆนะครับ ก็บอสโอริจินะครับ อ่าขั้นสิบสามนะครับ เลเวลตำนานก็สองร้อยหกสิบนะครับ เพื่อนๆบอกว่าเพื่อนคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า ลองไปดูพี่ผม drop สองปีแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยอ่าได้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 ลองดูก็ได้ เพราะว่าเราไปตีแต่บอสสิบสี่เนาะ <coughs> แต่ความรู้สึกผมก็คือ ตีบอสอันไหนก็ได้แหละถ้าคนมันจะได้ <laughs> จริงๆ แต่ก็ลองดูนะครับ เรามาตามเสียงเรียกร้องของประชาชนนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนอย่างงี้ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบิน คนยิ่ง sub น้อยๆอยู่ช่องเนี้ย เอาลองวิ่งออกมาดูครับ ก็นะครับ ตามนั้นนะครับ ส้มเยอะกว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ม่วงเยอะกว่าส้ม อืมเอาได้รองเท้า นึกว่าได้ตามา โอเค ได้รองเท้าขั้นสิบสามมานะครับ โอเค เรารีวอตลุยกันต่อเลยครับ หกรอบยาวๆครับ เราดูดิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ได้สองดาวหนึ่งชิ้นแล้วนะ นับ พร้อมกันนะเพื่อนๆ ได้หนึ่งดาว อ่ะ ได้สองดาวขั้นสิบสามมาหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะ เนี่ย อันนี้ผมรับครบหมดแล้วครับ แต่ว่ามีอันหนึ่งอะที่ว่าวันวันนั้นวันที่ว่าไฟดับอะ <laughs> เออ ไม่ได้รับ <laughs> ก็เลยไม่ครบนะครับ ก็ขาดสี่ชิ้นนะครับ ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยหานะครับ ไม่ยาก เศษมังกรมันหายง่ายครับ ไม่เป็นไรหรอก อู้ รองเท้า อ้าว หนึ่งชิ้นแล้ว สองชิ้นแล้ว โอเคนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ จำ โอเคก็ สองรอบนะครับ ก็ส้ม สิบสาม ขั้นสิบสามนะครับ สองดาว สองชิ้น อืม โอเค ตอบข้อความมาแป๊บหนึ่งนะครับ มีข้อความเด้งมา โอเค เราก็ยังไม่เห็นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ จะได้อีกไหม จะได้อีกไหม รอบนี้ สองดาวมาอีกไหม ปึ๊บ โอ้โห ไม่มานะครับ รอบนี้ <coughs> โอเค เราไปลุยกันต่อนะครับ หกรอบยาวๆเลยนะครับ ตีบอสหกตัวยาวๆ ใครที่เป็นสายฟรีก็เวลาลงตีบอสก็ต่อวันก็ อ่า มาซื้อซับตรงนี้ได้นะครับ อ่า ที่มันเป็นของล้ำค่านะ อืม ผมก็ซื้อจากตรงนี้แหละ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปกดจากที่อื่นนะครับ หรือว่าใครรีบก็ถ้าเกิดมันมีแพ็คอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ต้องไปก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดรีบก็กดซื้อได้นะครับ แต่ไอ้ fast sale อะที่มันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ยี่สิบเก้าวงยี่สิบเก้าบาทเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องเติมหรอก <laughs> นอกจากว่ามันจะเป็นพวกเนี่ย มีเพชรชมพูให้ มีกุญแจให้สิบห้าดอกอะไรเงี้ย โอเคเติมได้ครับ แต่ว่าไม่ ไม่ต้องไปหวังข้างบนนะ ก็คือมันมีเปอร์เซ็นต์นิดเดียวนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มันจะออก แต่คนที่มันดวงมันดีจริงๆก็จะออกนะครับ <coughs> แนะนำว่า อย่าไปหาทำ โอเคนะครับ รอบที่สี่ก็ไม่มีนะครับ ไปครับ เราเริ่มจะเกลือแล้ว พอมันเห็นเราได้หน่อยมันก็จะเริ่มเกลือแล้วนะครับ <coughs> สำหรับใครสงสัยว่า เฮ้ย พี่ รับโฆษณาของโลฮานกับเบสโมบายมาปะเนี่ย เออไม่ครับ ผมจะบอกว่าไม่ <laughs> ไม่มีใครจ้างทำอะไรทั้งนั้นครับ <laughs> ผมอยากเล่นเองนี่แหละ มันว่างๆอ่ะ อืม เข้าใจอารมณ์คนแหละ แบบมันเล่นเสร็จมันลง ลงบง ลงบอส ลงกิจกรรมเลยวงอะไรวันอะไรเสร็จปุ๊บ มันจะเคว้งละ ไม่มีอะไรทำละ มันก็จะเบื่อเบื่ออะไรแบบ เฮ้ย ทำอะไรดีวะกู มันยืนคุยกับเพื่อนในเซิร์ฟ อ่ะ ไม่มีใครคุยด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันก็ <laughs> เซิร์ฟมันโล่งแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็เข้าตัวที่เท่าไหร่ละ ตัวที่ห้านะครับ อ่า โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ ลุยกันครับ แต่ไม่ drop ไม่เป็นไรนะครับ คนที่บอกมาคอมเมนต์บอกว่า อ่า ลองส่งศูนย์ดู drop บ่อยอะไรเงี้ย มันก็คือไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า เอ้ย ขอโทษทีพี่อะไรเงี้ย เออไม่ต้องนะ พอดีมันอยู่ที่ดวงผมนะครับ ดวงผมมันเหี้ย <laughs> ครับโอเค ประมาณนั้นแหละ ดวงผมไม่ดีนะครับ <coughs> ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นของดี drop จากช่องเนี้ย แสดงว่าคุณมาผิดช่องนะครับ ช่องนี้มันไม่เคยได้อะไรครับ ได้แต่เกลือนะครับ เกลือล้วนๆนะครับ โอเค ก็รอบนี้ก็น่าจะไม่มีสองดาว ปรับ โอเค นั่นว่าแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ครับ บอสหกตัวเนาะ อ่ะ มีของสิบสาม สามชิ้นนะครับ แล้วก็สเต็ปเดิมนะครับ คือช่องเรามันตีสองสามชิ้นอยู่แล้วนะครับ ตีรัวๆไปเลยนะครับ ไหมติดนะครับ ตีก็ติด ไม่โม้ไปที อ่า เดี๋ยวขายของแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขายทิ้งไว้ ขั้นสิบ แดงสองดาว ขั้นสิบสาม ว้าว ไม่มีใครขายเลยเหรอ ผมจะขายไปแค่สัก ให้เพื่อนๆเล่นด้วยกันนะครับ อืม อันนี้เนาะ อ่า สัก มันเท่าไหร่ สี่สิบสามเลย ผมขายสักหกสิบอะ ไม่รู้แพงไม่แพงไม่รู้นะครับ ก็ขายไปก่อน ช่างมันนะครับ โอเค เราไปลุยกันบอสส่วนตัวนะครับ ทั้งหมดสามตัวเนาะ บอสอ่า บอสส่วนตัว เดี๋ยวเราค่อยไปตีไข่นะครับ โอเค แล้วก็สุ่มต้นไม้นิดนึงนะครับ ช่องนี้ไอ้ครบนะครับ เอาให้ครบนะครับ อะไรที่มันมันที่จะเข้าเกลือก็คือเอาให้ครบนะครับ ช่องนี้ครับ สุดๆอยู่แล้วครับ ช่องนี้ครับ ทำเพื่อคุณผู้ชมนะครับ วับหน้าเป็นไง <laughs> รอบแรกมาก็ไม่มีอะไรเลย ผมไม่เข้าใจคำว่าอัตรา drop สองเท่ามันอัตรา drop เกลือสองเท่าหรือเปล่านะครับ ผมไม่มั่นใจตรงนี้เหมือนกันนะครับ น่าเห็นไหม ไม่ได้เลยเลยนะครับ โอเค อีกรอบสุดท้ายนะครับ ยาวๆ ผมบอกแล้วว่ามันอัตรา drop เกลือสองเท่านะครับ ต่อให้มันเป็นเทศกาลตู่จงตู่จีนปีมงปีใหม่อะไรก็ช่างก็เหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ก็ไม่มี ไม่มีรายได้ ไม่มีอะไรได้ดี เอ้ย ได้ตามมาขั้นสิบสอง แต่มันขั้นสิบสองเองอะเนาะ อืม ผมมีหรือเปล่า ผมมีสิบสาม สิบสาม สิบสี่ ไม่มีสิบสองนะครับ แล้วว่าจะมีสิบสองหัวแล้วเนี่ย ไม่ <coughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มเจ้าตัวต้นไม้กันก่อนนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้แห่งความอัปยศนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์กล่องแป๊บนึงนะครับ ไหนวะเมื่อกี้กล่องไหนวะ อ่ะ อ๋อไม่เห็นช่างมัน โอเค ต้นไม้ความประยุทธ์นะครับ ผมเลือกของมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นเพชรผูกนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเจ้าตัว อ่าเทพจุตินะครับ อือ แล้วก็เป็น ช่องสองก็จะเป็นเทพจุติอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอ่าหินนะครับหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมจะเอาไปอัพไออาวุธเทพนะครับ แล้วก็ริปเปอร์นะครับ ผมจะเอาริปเปอร์อีกชิ้นหนึ่งเอาไปใส่เพื่อจะได้เอาเทพออกรบสี่ตัวอ่า ช่องสุดท้ายก็จะเป็นหินเทพนะครับ ตั๋วนะครับ แล้วก็ตั๋วโซ่นะครับ ทั้งสองอันนะครับสองแบบเนาะโอเค ดอกแรกครับ ปุ๊บไป โอเค ได้ตั๋วโซ่มาแล้วกดรีบเลย เราก็จะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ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  ปั๊บ โอเค โอเค เอาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพชรผูกโอเค รอบที่สองครับ ว้าว เฮ้ย ขอให้ ขอให้ไม่ซ้ำ จุด ขอให้ไม่ซ้ำจุด สาธุ ขอให้ไม่ซ้ำจุด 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 ซ้ำไหมวะ ซ้ำไหมวะ โอเค ไม่ซ้ำ โอเค ไม่ซ้ำนะครับ อ่า ริปเปอร์อีกอันหนึ่งไหนวะ หนึ่งสองสาม อ้าว เฮ้ย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเฮ้ย ริปเปอร์อีกอันหนึ่งไปไหนอะ ผมเอาไว้ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าหาย <laughs> สีม่วง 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 โอเคนะครับ เปลี่ยนไปเลย โอเค ผมว่าซ้ำว่ะ ซ้ำไหมวะ เอ้ย ไม่ซ้ำ เรียบร้อย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ได้แล้วนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เอาเทพออกลบทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ทำไงวะ <laughs> อ๋อ นี่ไง ปลด อ้าว ไม่ได้เหรอ มันต้องไว้ยังไงวะ มันต้องเอามาออกลบก่อนนะ อย่างเงี้ย อ๋อ ได้ละ อ่า โอเค ว้าว เป็นไงครับ ว้าว ว้าว ครับ เทพสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ว้าว เอาเรื่องว่ะวันนี้ มาว่ะ เอ็มฮับมาว่ะวันนี้ <laughs> โอเค ไปกันต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ <laughs> อ่า เอาอะไรดีเนี่ย รูปรูปนี้ เรานี้ไม่เอาริปเปอร์ละ เอาอะไรต่อ เอาอะไรดี อ่าเอาดีกว่าเอาดีครับเทพจุติกับอาวุธแล้วกันอ่าโอเค โอเค ว้าว ไปครับ ว้าวนี่โอเคได้หนีมาโอเคไม่เป็นไรครับ สบายใจแล้ว วันนี้พับสบายใจแล้วได้เทพออกรบแล้ว ว้าว ใครที่อิจฉาตาร้อนอยู่ก็นะกดสุ่มเหมือนผมเลยนะครับ ห้าก้อนแล้วอ่ะ ห้าก้อนหกก้อนเจ็ดก้อนนะครับผมได้เจ็ดก้อนแล้วนะเดี๋ยวผมจะมา อัพเจ้าตัวหลบก่อนนะครับเจ็ดก้อนแปดเก้าสิบเหลืออีกสามก้อนนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาอัพนะครับเอาเอาเอาอันล่างสุดก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาล่างสุดก่อนนะครับโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเพอกด สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเก็บเข้าคลังก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ออนนี่คลังเต็มแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไหนวะไหนวะไหนวะโอเคนี่นะครับ โอเคนะครับผมอ้าวโอเค เดี๋ยวผมเอาตัวออกมานะครับต่อไปเราไปล่าตัวกัน จะมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ประมาณนี้แหละอ่ะมันรวมไม่ได้อ่ะประมาณนี้นะครับ ไปดูซิเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ลุยกันเลยนะครับลุยกันเลย ใครที่รอสมน้ำหน้าอยู่ก็คือต้องสมน้ำหน้าแล้วแหละ <laughs> จังหวะนี้นะครับโอเคไปครับดอกที่หนึ่งเปี้ยง โอ้ย ดอกที่สองเปี้ยงโอ้โห ดอกที่สามเปี้ยง โอ้โห ได้แต่อันนี้มาเต็มเลยนะครับ ให้กดรับก่อนนะครับ แล้วสี่เปี้ยง โอ้โห ดอกที่ห้าเปี้ยง ดอกที่หกเปี้ยง โอ้โหดอกที่เจ็ดเปี้ยง โอ้โห อันนี้ก็เป็นเศษแค่ใช้ชิ้นเดียวโถ ดอกที่แปดเปี้ยง โอ้ เรียบร้อยดอกที่เก้าเปี้ยง โอ้โหดอกที่สิบเปี้ยง โอ้โห What ดอกที่สิบเอ็ดเปี้ยง เออก็ยังเกลืออยู่สิบสองเปี้ยงโอ้โหมันก็ยังเกลือไม่หายสิบสาม เปี้ยงโอ้โหมันก็ยังเกลือสิบสี่เปี้ยง อี อะไรนะสิบห้าเออสิบห้ากันสิบห้าเปี้ยงโอ้ สิบหกเปี้ยง อืมสิบเจ็ดเปี้ยง อืมสิบแปด โอ้โห สิบเก้า โอ้โห มึงจะเกลือไปไหน โอ้ ฉันท้อเหลือเกิน โอ้ย มาดูที่ได้อะไรบ้าง คือแบบ ดูดิ อะไรเนี่ย อะไรกับเนี่ย โอ้ ข้างบนคือไม่ออกเลยอะ มึงไม่ออกเลยอะ เลิกตัวเขียนมันเนี่ย โอ้ เหลือสี่ร้อยกว่าอัน อ่ะ กดไปครับ ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ <laughs> เพื่อความเฮฮาของผู้ชม เราที่เท่าไหร่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วมั้ง สิบแปดมั้งไม่รู้ ช่างมัน ไป ว้าว เรื่องนี้มา ก็มันนั่นแหละ เท่านั้นแหละ เปี้ย โอ้ ไป โอ้ โอ้ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว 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 พอ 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 <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใครที่คิดว่าจะทุบนะครับ มันผมก็ <laughs> คิดดูดีแล้วกัน คุณดูคลิปนี้ไปแล้ว คุณก็คิดดูดีแล้วกันนะครับ <laughs> เยอะ คำแห้งเลยสัตว์ <laughs> โอเค กดรับไปครับ ออกกระเป๋าเต็มอีก โธ่พี่ โอ้โห ได้มาเยอะเลยเนี่ย เอาไปแลกอะไรดีวะ ผมคนแรกอะไรดีวะ เพื่อนๆมาผมคนแรกอะไรดี ไอ้ปุ๋ยเบ้ยเนี่ยปีกชมพูผมมี สิบ สิบห้าชิ้นแล้ว เดี๋ยวผมแลกปีกชมพูก็ได้นะครับ โอ้ยแพงจัง ยี่สิบ น่าจะได้แหละ อืม กระเป๋าผมตอนเนี้ย ปัญหาอยู่ที่กระเป๋าผมเต็มนะครับ เออ ไม่รู้ห้าวอะไรอยู่เนาะ คนเราเนาะ ห้าวอะไรของมันนะครับ ช่อง เอ็ม ครับเนี่ย ห้าวอะไรของมัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ลุ้นได้เฮฮานะครับ ผม สาย entertain อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ entertain <laughs> น้ำตาไหลดีสัตว์ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปร้องไห้แป๊บนึง <laughs> โอเค ฝากไว้สำหรับใครที่เข้ามาดูช่อง M Hub ครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง M Hub วี ซี กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามในเกม อ่า โลฮาน แล้วก็เกม เบสโมบาย เนาะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่กูพร้อมเพลงแล้วแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแทสเต็มไม่ให้เคสแพ้